กี้ได้ดูรายการหนังสือซึ่งเมื่อเช้านี้มีผู้ประสงค์จะสนับสนุนอาจารย์อบต.หัวไผ่เนี่ยไปหามาแบบนี้เลยเมื่อเช้านี้มีกลุ่มคนที่เก้าก็ไปคุยด้วยเนี่ยเขาอยากจะมาให้อะไรสักอย่างหนึ่งกับพื้นที่เต้าก็บอกว่าพอดีผอ.มีชายชวนเต้าไปคุยกับเขาเต้าบอกว่าอย่าเอาหนังสือมาบริจาคเพราะฉะนั้นอาจารย์อย่าไปขอบริจาคหนังสือเต้าบอกว่าอย่าเอาหนังสือมาบริจาคถ้าจะบริจาคหนังสือให้เอาเงินมาแล้วเราไปซื้อหนังสือเองสองเอารายการหนังสือไปแล้วไปซื้อตามนี้อย่าเอาหนังสือที่จะเอาออกจากบ้านมาให้เราเราไม่เอาเพราะเวลาเราจะเอาหนังสือเราต้องหยิ่งด้วยนะคะถ้ารับบริจาคหนังสือปุ๊บอาจารย์จะได้แต่หนังสือที่คนจะเอาทิ้งออกจากบ้านคำว่าขอรับบริจาคหนังสือเนี่ยอาจารย์บอกว่าขอหนังสือดีมาให้เด็ก ต่อไปนี้ให้เปลี่ยนคำพูดว่าขอหนังสือดีมาให้เด็กแล้วถ้าอยากรู้อะไรเดี๋ยวให้รายชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งแรกอาจารย์ต้องไปหารายการหนังสือที่อาจารย์อยากได้ก่อน นะคะถ้าเราไม่มีความต้องการเลยเนี่ยเราบอกว่าขอบริจาคหนังสือเนี่ยเขาจะเอาหนังสืออะไรก็ได้มาให้เราซึ่งสุดท้ายเราไม่ได้ใช้ นะคะ อาจารย์ไปแสวงหารายชื่อหนังสือที่อาจารย์ต้องการก่อนแล้วก็รายชื่อนี้แหละไปเสนออ้าวอยากบริจาคมาเลย100 150วิธีการจะได้มาซึ่งหนังสือมันมีหลายวิธี ทอดผ้าป่าหาหนังสือดีหาผู้สนับสนุนภายใน อาจารย์อันนี้เป็นช่องทางนะคะที่จะระดมทุนอย่างที่เราทำกันเมื่อ ที่เห็นทอดผ้าป่าหาหนังสือดีเอาเงินมาไปซื้อหนังสือนะคะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจัดกิจกรรมระดมหนังสือกับผู้ปกครองโรงเรียนให้ทำรายการหนังสือเพราะว่าการขอบริจาคมันง่ายเนอะไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าถ้าขอรับหนังสือดีเนี่ยเราต้องทำเอารายชื่อหนังสืออาจารย์ขอแค่50เล่มก็ได้เมื่อกี้นี้ดูราคาเต็ม 7,500 บาทจำนวนหนังสือแบบนี้50เล่มราคาเต็มจะทำรายการหนังสือจะต้องค้น หนังสืออะไรที่เหมาะกับเด็กเอารายชื่อสำนักพิมพ์เอา50เล่มพอแล้วก็แจกไป50 บาทบริจาคเล่มนี้เอามา100บริจาคเล่มนี้เอามาอาจารย์จะได้หนังสือ50เล่มแบบที่เราต้องการ นะคะอาจารย์เริ่มจากนี้เลยอาจารย์อยากได้รายชื่ออะไรค้นเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ทำตารางแล้วก็ชวนพรรคพวกส่งให้อาจารย์ส่งมาส่งให้เต้าก็ได้แต่อาจารย์ถ้าเกิดอยู่ขอบริจาคหนังสือเต้าก็ไม่ให้เต้าก็จะไปเอาหนังสือที่จะทิ้งออกจากบ้านแต่ถ้าอาจารย์มีรายการรายชื่อหนังสือพี่มีรายชื่อหนังสือ50เล่ม เล่มนี้95 บาทเล่มนี้85เล่มนี้55อยากได้มาให้นักเรียน จะบริจาคให้พี่สักกี่เล่มเต้าก็ติ๊กดิอ่ะ55 85 101รวมแล้ว250เต้าติ๊กตามนี้เต้าให้อาจารย์กลับไปอาจารย์เอาไป250อาจารย์ไปซื้อให้เด็กแบบนี้ค่ะคือมันต้องทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วอาจารย์จะได้หนังสือตามต้องการนะคะ อันนี้คือทางออกของการจะได้มาซึ่งหนังสือ เริ่มจากโรงเรียนอาจารย์ก่อนก็ได้นะคะเริ่มจากคุณครูต้องคิดว่าถ้าขอคุณครู100 บาทแต่ว่าไม่ได้ขอเงินเปล่าๆนะเขียนรายการด้วยถ้าอาจารย์ไป search จากปกเอาปกมาแปะในกระดาษแล้วปริ้นออกมาใส่ A4 ก็ได้ เธอบริจาคเล่มนี้แล้วอาจารย์ก็ อุทิศให้เขาหนึ่งหน้าอาจจะเป็นปกรองนะคะพื้นขาวๆปั๊มก็ได้หนังสือนี้บริจาคโดยใส่ชื่อไปเลยแด่ห้องสมุดโรงเรียนอะไรปุ๊บอยู่ในห้องสมุดชื่อเขาจะอยู่ในหนังสือแล้วนะคะนี่คือวิธีที่จะได้มาซึ่งหนังสือ เป็นขั้นตอนคือก่อนที่เราจะไปขอบริจาคมันต้องทำงานมันต้องเริ่มต้นค่ะอาจารย์จะได้หนังสือที่อาจารย์ต้องการได้หนังสือใหม่และไม่ต้องจ่ายสตางค์เอง แล้วคนที่เขาให้เขาก็จะพอใจมันมีชื่อเขาติดอยู่ในหนังสือตลอดแล้วหนังสือนี้มันก็จะอยู่ในชั้นแล้วพออาจารย์ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านก็ทำกับเด็กก็ได้หนังสือที่ผู้บริจาคโรงเรียนอาจารย์ถ้าเป็นโรงเรียนมีครูสัก15 คนก็คิดว่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ได้รับบริจาคจากครูนี่แหละ5 เล่มแต่ว่าได้นะถ้ามีผู้ปกครองสัก200 คนแต่ว่า50 คนก็น่าจะได้นะ50 เล่มรวมเข้าไปได้55 เล่มแล้วนะคะเต้ายินดีบริจาค3 เล่มถ้าอาจารย์ทำรายการมา ค่ะ ขอบคุณโรงเรียนจากอบต.หัวไผ่ทีนี้เรามี ของแล้วก็เข้าใจว่าหนองสาหร่ายบ้านห้วยม้าลอยมีของที่ระลึกอร่อยอร่อยมอบให้เดี๋ยวขอเชิญพี่เตียงส่วนก้อนนี้นะคะเป็นเอกสารที่วิทยากรเตรียมมาให้ขอเชิญอาจารย์ธีรวงศ์ค่ะอาจารย์มาเชิญค่ะ หวังว่าอาจารย์คำตอบจากเจ้าจะคงได้กลับไปทำนะคะง่ายๆค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ อาตบมือหน่อยค่ะ เป็นน้ำพริกนะคะจากบ้านห้วยมา